สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้จะเป็นการสอนออนไลน์โดยการอัดคลิปวิดีโอลงในโปรแกรม YouTube ครับ เพื่อให้นักศึกษาได้สามารถทบทวนและเรียนรู้ได้ตลอดเวลาก่อนจะทำการสอบปลายภาคนะครับ สำหรับในบทนี้ในรายวิชากาญจนบุรีศึกษา นักศึกษาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรี แต่อาจารย์ไม่ได้แนะนำแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีทั้งหมดนะครับ เนื่องจากว่ามีความหลากหลายมาก นักศึกษาจะต้องทำการรวบรวมแหล่งข้อมูลที่อาจารย์ได้แนะนำและนำเสนอในครั้งนี้ในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ และทำการจัดหมวดหมู่เพื่อทำการ เข้าใจเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวที่มีลักษณะแตกต่างกัน ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็เป็นจังหวัดที่เน้นเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว จึงทำให้การท่องเที่ยวนั้นเป็นการได้รับเม็ดเงินเข้าสู่จังหวัดกาญจนบุรีค่อนข้างมาก แหล่งรายได้หลักของจังหวัดกาญจนบุรีก็มาจากแหล่งท่องเที่ยว เนื่องจากสถานที่ตั้งของจังหวัดกาญจนบุรีมีภูมิศาสตร์ที่เหมาะสม และเป็นภูมิศาสตร์ทางภาคตะวันตกของประเทศไทย ที่มีทั้งแหล่งแม่น้ำ ภูเขา น้ำตก และธรรมชาติที่สวยงาม ดังนั้นนักศึกษาก็จะเข้าใจว่าจังหวัดกาญจนบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวที่เหมาะสม และก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างถิ่น นอกจากนี้ด้วยแหล่งที่ตั้งซึ่งอยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะเป็นนักท่องเที่ยวหลักที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรี จึงทำให้จังหวัดกาญจนบุรีนั้น มีแหล่งท่องเที่ยว และที่ดึงดูดใจของนักท่องเที่ยวอย่างมากก็คือการเจอแหล่งท่องเที่ยวที่มีความหลากหลาย ทั้งธรรมชาติและสิ่งที่ก่อสร้างใหม่ เพื่อรองรับความต้องการของนักท่องเที่ยวนั่นเองครับ แหล่งท่องเที่ยวเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยว เนื่องจากว่าเราต้องการเข้ามาท่องเที่ยวในเรื่องของทรัพยากรสิ่งแวดล้อมนะครับ การท่องเที่ยวจึงเป็นสิ่งดึงดูดใจของนักท่องเที่ยว ก็ต้องมีองค์ประกอบต่างๆที่หลากหลาย เพื่อจะทำให้นักท่องเที่ยวนั้นสนใจที่จะแวะเวียนท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ องค์ประกอบของแหล่งท่องเที่ยวก็ได้มีผู้กล่าวไว้แตกต่างกันดังนี้ครับ มอริสันแอนด์มิลได้กล่าวไว้ว่าองค์ประกอบของแหล่งท่องเที่ยวประกอบไปด้วยปัจจัยพื้นฐานหรือ Infrastructure ในด้านของสาธารณูปโภค สาธารณูปการ การขนส่ง การสื่อสาร การต้อนรับ การบริการด้วยมิตร ต้อนรับด้วยใจ มีสิ่งดึงดูดใจ มีสิ่งอำนวยความสะดวก มารองรับในด้านของ ร้านอาหาร ที่พัก ของที่ระลึก และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการบริการที่ประทับใจ ซึ่งในภาพรวมทั้งหมดของจังหวัดกาญจนบุรีก็มีด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ สามารถที่จะดำเนินกิจการและบริการให้กับนักท่องเที่ยวได้ตามคำนิยามของมอริสันและมิลนะครับ สำหรับคำนิยามของ แมคอินทอช ก็ได้กล่าวไว้ว่าองค์ประกอบของแหล่งท่องเที่ยวจะต้องประกอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีที่เรียกว่า facility ระบบการขนส่งที่เข้าถึงได้สะดวก ปัจจัยพื้นฐานที่ดีและพร้อม ทรัพยากรธรรมชาติที่ดึงดูดใจ และมีการต้อนรับที่ดีด้วยไมตรีจิต ส่วนประกอบของการท่องเที่ยวนะครับ ก็คือต้องเดินทางเข้าถึงได้ ต้องมีการสื่อสาร มีระบบการสื่อสารที่ดีนะครับ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่พร้อมแล้วก็ครบวงจร รวมถึงสิ่งที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวด้วย ความพร้อมของการท่องเที่ยวนะครับ ก็ต้อง accessible accessibility ก็คือเข้าเข้าถึงได้นะครับ amenity ก็คือเราก็ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ มีความสะดวกสบาย แล้วก็มีความ attractive ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความดึงดูดใจนะครับ สิ่งสำคัญของแหล่งท่องเที่ยวนั้นก็คือหนึ่งเลยต้องมีการคมนาคมขนส่ง มีระบบขนส่งที่ดีนะครับ มีระบบไฟฟ้า โทรคมนาคมนะครับ มีน้ำประปา มีการระบายน้ำและการกำจัดน้ำเสีย รวมถึงกำจัดขยะ การเลือกแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็คือหนึ่งต้องดูว่ามันมีคุณค่าต่อการที่จะไปเที่ยวหรือไม่ เข้าถึงสถานที่ต่างๆได้สะดวกไหม แล้วก็มีสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรนะครับ การท่องเที่ยวนั้นจึงมีลักษณะและให้ความหมายว่าเดินทางจากเอ่อที่อยู่อาศัยไปอยู่ที่อื่นชั่วคราวนะครับ เป็นการเดินทางเพื่อวัตถุประสงค์อื่นใดที่ไม่ใช่การหารายได้ เป็นการเดินทางที่ด้วยความสนใจของส่วนบุคคล สรุปก็คือต้องการไปพักผ่อนที่อื่นนะครับ ชั่วคราวเป็นการพักผ่อนหย่อนใจนะครับ แล้วก็ทำด้วยใจที่เต็มใจจะทำนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้นิยามคำท่องเที่ยวไว้ว่าเป็นการท่องเที่ยวเพื่อเป็นกิจกรรมนะครับ การผ่อนคลายความเครียดจากภาระงานของประจำของคนนะครับ อาจเป็นกิจกรรมที่สร้างเสริมการพักผ่อนหย่อนใจ การหาความรู้เยี่ยมเยียนสถานที่สนใจ รวมถึงความสนุกสนานบันเทิงใจนะครับ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับแหล่งท่องเที่ยวทรัพยากรการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของบ้านหรือเจ้าของถิ่น การแบ่งประเภทของการท่องเที่ยวก็จะแบ่งเป็นประเภทของธรรมชาตินะครับ ประเภทของศิลปวัฒนธรรมนะ แล้วก็เป็นประเภทของโบราณสถานนะครับ แล้วก็ประวัติศาสตร์ ตรงนี้นักศึกษาต้องทำความเข้าใจเนาะว่าการท่องเที่ยวนะครับ เราจะแบ่งเป็นการท่องเที่ยวในธรรมชาตินะครับ การท่องเที่ยวที่เป็นลักษณะของศิลปวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวในเชิงโบราณสถานทางประวัติศาสตร์ ต้องครอบคลุมเนาะทั้งสามอย่าง ซึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีครอบคลุมทั้งสามเรื่องนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่พยายามจะให้นักศึกษาดูว่า เป็นที่ที่เราสร้างขึ้นมาท่ามกลางสิ่งแวดล้อมธรรมชาตินะครับ แล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว แสดงว่าเดี๋ยวนี้สถานที่ท่องเที่ยวไม่จำเป็นต้องมีอยู่เดิมตั้งแต่แรกนะครับ จะอาจจะมีใหม่แล้วก็เป็นที่ดึงดูดใจและเป็นที่ต้องการของคนที่มาท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเป็นสถานที่ที่ นิยม เอ่อมาถึงแล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินนะครับ แล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียได้เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่กำลังเอ่อเป็นที่นิยมของผู้คนเนาะก็คือการเข้าถึงได้นะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ ถ่ายรูปได้นะครับ พร้อมที่จะแบบ เอ่อลงไปในโซเชียลมีเดียได้อย่างเงี้ยครับ นะครับ ช่วงท้ายๆของคลิปนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในจังหวัดกาญจนบุรีเนาะก็มีทั้งแบบสร้าง แล้วก็มีทั้งแบบ มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาจัดหมวดหมู่นักศึกษาต้องจัดหมวดหมู่นะครับ แล้วก็ ศึกษาเพิ่มเติมในที่ที่เราต้องการศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ใครที่ไม่ใช่คนจังหวัดกาญจนบุรีก็ อาจจะต้องทบทวนเรื่องแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้เยอะหน่อยเพราะว่ามันจะต้องใช้ในการ ประกอบเกี่ยวกับ เรื่องการ เรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวในกาญจนบุรีในการทำข้อสอบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะต้องเอ่อ ทราบเนาะว่าในที่ที่หนึ่งตรงนี้มันจะมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้าง แล้วนักศึกษาก็ต้องรู้จักประเภทของมันด้วยนะครับ โดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่คนจังหวัดกาญจนบุรีก็ต้องศึกษาตรงนี้ให้มากหน่อยนะครับ ยู แอนด์ มี นะครับ ก็อยู่เส้นพนมทวนในปั๊มน้ำมันใช่ไหมครับ เออก็ เป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่งเหมือนกันเป็นร้านคาเฟ่นะครับ เขาช้างเผือกนะครับ อันนี้ก็ เป็นที่ที่คนนิยมจะต้องจองไป ข้ามปีเนาะนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีคนแบบ นิยมจะไปแต่ว่าจำกัดจำนวนเนาะ เพราะว่าขึ้นไปทุกคนไม่ได้นะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่อุทยานต้องคอยให้บริการดูแลช่วยเหลือด้วย ถ้าใครจะไปเขาช้างเผือกก็ต้องไปนอนค้างหมู่บ้านต่องคืนหนึ่งก่อนนะครับ แล้วขึ้นไปบนเขาช้างเผือกก็ต้องไปนอนค้างอีกคืนหนึ่ง เขาสันนอกวัวนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่บริเวณ ใกล้ๆกันนะครับ กับ เขาช้างเผือก เขื่อนวชิราลงกรณ์อ่าอย่างที่เคยพูดไปแล้วว่าเขื่อนนี้ก็ เอ่อค่อนข้างจะเงียบสงบกว่าอีกเขื่อนหนึ่งนะครับ เป็นเส้นที่รีสอร์ทที่พักเยอะแยะเลยนะครับ ตั้งอยู่ที่นี่แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ก็ค่อนข้างจะ หรูๆหน่อย แต่เงียบสงบนะครับ ก็เป็นท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่เป็นเขื่อนศรีนครินทร์เอ่อลักษณะของมันก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ คึกคักหน่อยนะครับ มีกิจกรรมมี activity ให้ทำมากกว่า เขื่อนวชิราลงกรณ์เมื่อกี้นะครับ เพราะจะสังเกตว่ามีพวกแบบ พายเรือเล่นน้ำสวนสนุกอะไรพวกนี้ครับ อยู่ในบริเวณนั้น จุดชมวิวนะครับ อันนี้ก็ อยู่ในอุทยานแห่งชาติ ทองผาภูมิครับนะครับ ช่วงหน้าหนาวถ้าไม่มีโควิดอะไรคนก็นิยมไปกางเต็นท์นะครับ ที่นี่ ช่องเขาขาดนะครับ เป็น แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับ ต้นจามจุรียักษ์เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ ที่ ได้รับความนิยมในช่วง สองสาม ปีหลังๆมานี้เองนะครับ ก็อยู่ในบริเวณของกองผสมนะครับ ถนนคนเดินนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อการท่องเที่ยวแบบศิลปะวัฒนธรรมก็ได้นะครับ หรือเป็นการท่องเที่ยวแบบ ประวัติศาสตร์ก็ได้ เพราะว่ามันมีเรื่องของ ถนนบนเส้นทางประวัติศาสตร์ สงครามโลกครั้งที่สองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถนนปากแพรกนะครับ ส่วนถนนคนเดินก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อศิลปะวัฒนธรรมที่ปรากฏให้เห็นด้วยนะครับ น้ำตกจ๊อกกระดิ่งก็เป็นอีกหนึ่งน้ำตกที่ ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ เอ่อเป็นน้ำตกที่ ไม่ใหญ่นะครับ ก็มีเอ่อมีการไปเล่นไปเที่ยวชม นะครับมากมาย เมืองกาญเป็นจังหวัดที่เป็น แหล่งท่องเที่ยวทางน้ำตกเยอะนะครับ น้ำตกไทรโยคน้อยไทรโยคใหญ่ รูปภาพเอามาผิดครับ ต้องอีกรูปหนึ่งแต่ไม่เป็นไร ก็เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งที่คนนิยมไป แต่ไทรโยคน้อยก็อยู่ริมถนนเลยเนาะ ก็สบายสบายไทรโยคใหญ่ก็ต้องเข้าในอุทยาน น้ำตกนกพิบูลนี่ก็ใช้ชื่อของ คนที่ไปพบนะครับที่นี่แล้วก็ ใช้ชื่อของท่านนะครับ ก็เพิ่งพบได้ไม่นานมานี้เอง น้ำตกผาตาด นะครับ ก็เป็นน้ำตกที่สวยงามนะครับลานกว้างๆไม่ค่อยมีชั้นสเต็ปอะไรมากมายนะครับ ก็ข้างล่างก็เป็นบ่อน้ำพุร้อนนะครับลงมา น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น <coughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ที่คนนิยมไปเที่ยวเนาะอยู่บริเวณของ อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ น้ำตกเอราวัณเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ นะครับ เป็นน้ำตกขนาดใหญ่แล้วก็ขึ้นชื่อที่สุดของจังหวัดกาญจนบุรีเนาะ ถ้าเทียบว่าน้ำตกเอราวัณคือน้ำตกที่มีขนาดได้ขนาดใหญ่นะ สวยงาม แต่ถ้าเป็นน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นก็ถือว่าเป็นน้ำตกที่ได้พักผ่อน นะครับ ได้เล่นจริงๆนะครับ ตรงนั้น อ่า นี่ น้ำพุร้อนหินดาดข้างบนก็เป็นน้ำ น้ำตกผาตาดนะครับ เนี่ยเราน้ำพุร้อนหินดาด ก็จะสังเกตว่าคนสมัยก่อน เอ่อ ยุคยุคก่อนๆเนาะ เป็นฝรั่ง <coughs> นะครับ ส่วนใหญ่เป็นชาวรัสเซียนะ มาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็เลือกจังหวัดกาญจนบุรีเยอะนะครับ เป็นชาวรัสเซีย ต้องขอโทษด้วยวันนี้อาจารย์ไม่ค่อยสบายครับ ก็เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะ เนินช้างศึก ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งทางประวัติศาสตร์เนาะ เป็นยังไงประวัติศาสตร์ก็ เขาบอกว่าเป็นจุดที่ทำสงครามนะครับ มีการทำสงคราม มีการ เป็นเนินคอยดูศัตรูที่จะเดินทางเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่ชมวิว ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติด้วยอีกอย่างหนึ่ง เขาก็มาชมวิว <coughs> พระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บ้านลีต่อง บ้านลีต่องนี่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทาง เอ่อ ธรรมชาติก็ได้นะ ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทาง เอ่อ วัฒนธรรมก็ได้ เพราะมันมีชาติพันธุ์ เข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ มีนาคาเฟ่อะคาเฟ่มาแล้ว เพราะเมืองกาญนี่คาเฟ่เยอะนะครับ อันนี้มีนาคาเฟ่มันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ส่วนใหญ่แหล่งท่องเที่ยวแบบนี้เป็น แหล่งท่องเที่ยวที่ เอ่อ ต้องตั้งอยู่ในแหล่งที่น่าดึงดูดใจใช่ไหมครับ อย่างเช่น <coughs> วัดเนี่ยนะครับ ที่มีวิวอยู่ข้างหลังกับทุ่งนาแบบนี้นะครับ เมืองมาริกา ก็อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทาง วัฒนธรรมได้เลยนะครับ ลัคนา ก็จะคล้ายๆมีนาคาเฟ่เมื่อกี้แต่วิว เขาก็จะเป็นวิวภูเขาทุ่งนา ไร่องุ่น อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติก็ได้นะครับ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆมหาลัยเรานี่เองนะ ล่องแพ ก็เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนาะ อยู่ในแพก็เป็นแม่น้ำแควนะครับ วัดถ้ำเสือ อันนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทาง ศาสนานะครับ จริงก็เป็นพวกแบบ วัฒนธรรมใช่ไหมครับ เกี่ยวข้องกับวัดถ้ำเสือตรงนี้ วัดทิพย์สุคนธารารามเหมือนกันนะครับ ก็เป็นวัดธรรมกายเนาะวัด ของธรรมกายยุทธนะครับ วัดป่าลำขาแข้งอืม อันนี้อยู่ กลาง เป็นเกาะกลางแม่น้ำเลยต้อง นั่งเรือเข้าไป <coughs> นะครับวัดนี้ เป็นวัดสแตนเลสต้องนั่งเรือเข้าไปเท่านั้นนะครับถึงจะถึง วัดสระลงเรือ รูปเรือสุวรรณหงส์นะครับ สวนเมเบิล แถวมอเรานี่เองเนาะ ไม่ได้ไกล นะครับเป็นที่ขายต้นมงต้นไม้อะไรอย่างนี้ด้วย สวนสัตว์ ซาฟารีพาร์ค ไม่รู้ทุกวันนี้สัตว์ผอมแห้ง แรงน้อยหรือเปล่าไม่รู้นะ อืม สะพานข้ามน้ำแคว เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ สะพานไม้ นะครับ หรือสะพานมอญเราเรียกกัน สุสานทหารสัมพันธมิตร นะครับอันนี้หน้าเมืองเราก็เรียกสุสานดอนลักใช่ไหมครับ ทางรถไฟสายมรณะอืม ปราสาทเมืองสิงห์ อุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะครับอันนี้ก็ สวยงามเนาะเพราะคนยังไม่ค่อยได้ไปเที่ยวนะครับแต่จะไปเที่ยวต้อง แจ้งเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ถ้ำธารลอดนะครับใครที่ไม่ใช่คนเมืองกาญก็ลองไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งสวยงามดีครับ เดินเมื่อยอยู่ ตลาดเก่าท่าม่วง อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับ แหล่งท่องเที่ยวทางชาติพันธุ์วัฒนธรรมพวกนี้เนาะ อืม อันนี้ก็เป็น ทะเลเทียม ชายหาดทะเลเทียม <laughs> ท่าล้อนะครับ มีท่าล้อมีชุดกระโดนอืม ถ้ามีคำถามอะไรก็ แจ้งมาในไลน์ได้นะครับ ก็ สไลด์นี้บทนี้ค่อนข้างง่ายสั้นๆ ขอแนะนำอีกนิดนึงนะครับสำหรับบทนี้ก็คือ นักศึกษาต้องไปจัดประเภทของแหล่งท่องเที่ยวเนาะ คิดให้ออกว่าแหล่งท่องเที่ยวต่อต่อไปนี้มันอยู่ที่ไหนบ้าง นะครับแล้วก็ แบ่งให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวทาง ธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็ลองดูซิมันใกล้ๆกันอยู่ตรงไหนบ้าง นะครับโยงให้มันอยู่ใกล้ๆกัน สมมติวันหนึ่งเราต้องไปเที่ยวให้ครบทั้งสามอย่างเนี่ย ในจังหวัดกาญจนบุรีเราจะไปที่ไหนบ้าง ดูเรื่องการเดินทางด้วยเพราะแต่ละที่มันก็ ก็ไกลนะบางที่ก็ไกลใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถึงต้องรู้ว่าที่ตั้งมันอยู่ที่ไหนบ้าง ถ้าเราคิดแค่ในเมืองในเมืองก็มีเยอะแยะแล้วนะครับในเมือง มากมายเนาะลองทบทวนเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้ดูนะครับ แล้วก็ ถึงเวลาก็เริ่มลงมือทำโปรเจกต์ได้ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็มีเวลาอีกไม่เท่าไหร่เนาะเริ่มทำได้แล้วนะครับ โอเคขอบคุณมากสำหรับการรับฟังในบทนี้นะเดี๋ยว ก็จะบรรยายในบทถัดๆไปด้วยนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ